คุณสนครับ คุณได้เป็น The Star ครับ ด้วยคะแนนรวมทั้งหมด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีกับเอ็มครับ ขอแสดงความยินดีกับอาครับ ขอแสดงความยินดีกับแก้มครับ ขอแสดงความยินดีกับสิงโตครับ ขอแสดงความยินดีกับกันครับ ขอแสดงความยินดีกับตูมตามครับ ขอแสดงความยินดีกับโดมครับ ขอแสดงความยินดีกับตั้มครับ ขอแสดงความยินดีกับแก้มครับ ขอแสดงความยินดีกับมาตาครับ ขอแสดงความยินดีกับบิ๊กครับ